สองลัง โอ้ สองลัง
ยังมาบ่ทันได้หยอดแต่เดี๋ยวนี้
เนี่ยพ่อใหญ่ให้เพิ่นกินบ่ดีดีๆบ่ได้ที่เป็นหยังจังโยนใส่ไฟ
เออเพิ่นมักจังซั่นเพิ่นมักจี้
เพิ่นมัก เพิ่นมาจี้ดำๆติ
เออ
จี้จี้กับปิ้งบ่คือกันเด้เนาะ
คู่นึงพอดีเอาคู่นึง
เออถ้าคู่หนึ่งปลาบ่าวปลาสาว
ปลาเข็งเด้ตัวนึง
เออ
ไม่หยังอัน
เอา
เขามาเลื่อยเอา
ปลาปลาบ่าวปลาสาวคู่นี้คืองามแท้ว่ะ เนาะ ปีนี้ปลางามปีนี้ อ่า
ล่มลงโทรศัพท์ตุ่มน้ำเด้อ
เป็น ความเสียเป็น ประเภทนี้ ของ คนอีสาน ก่อนที่กินปลาต้อง ขอเลี้ยง ย่าพ่อใหญ่เลี้ยงเจ้าของหนองเพิ่นนำ เพอปลามื้อนี้เป็นปลาธรรมชาติได้ปลาบ่ได้เลี้ยงเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นถือว่าเป็นปลาที่มีเจ้าของ มีปู่ย่าตายายมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครอง
มาหาปลา มาอยู่มากิน โชคโชคมันมันให้ได้หลายๆผู้คนมากอะไร ปีนี้มันกับผลบ่ดีน้ำแน่ แต่ว่ากับไข่อยู่ มากินเด้ออายเอ้ย เจ้าของน้องก็ได้ เป็นได้ คนดิ้นเลยนะ กินแล้วก็มากิน ที่ปลานุ่มปลาสาวนี่นะ
ปลาปลาปีนี้ค่ากว่าปีกายเด้
อืม
ตัวใหญ่กว่าปีกายแล้วก็หลายกว่าปีกาย แต่ว่าปลาดุกตัวเท่าเดิมเลย
ปลาดุกนั่นมีแต่บักรุ่นโปรตีน
ถ้าบ่ซื้อไปเลี้ยงก็ พี่ได้ซื้อไปเฮ็ดปลาแดกแล้วแซ่บคักเฮ็ดปลาแดดเดียว
มันนั่นอยากได้ปลานี่นะ
แต่ว่าปลาคอปีนี้ กำลังงามเลย
บัวมันไหน
เบิ่งห้อยมันห้อยมัน มาลอยเบิ่งหลายหลายมือห้อยมันมาเล่นไหมมันบูปลาหญ้าไหม ห้อยปลาเด่นนี่
มันขึ้นทั้งเทิงน้ำมันโอ้ยน้ำมันซึม
ห้อยปลากับห้อยงัว
น้ำมันซึม ปาดหญ้ายังบ่ทันเอาขึ้นจักหม้องเลยเพิ่น
มาคุ้มทางหญ้าหมู่บ้าน
อืม
ปีกายปีกายนี่แต่งแต่มูลี่อยู่น้ำเงาหญ้านี่บ่น้อยเด้ที่เอาบ่ได้ ปีนี้ได้มาทาง
เออมาทางลงก่อนสิมันใครดอกมันสิอยู่พุ่นบัด
หากหญ้าขึ้นท่าน แม่นอันหญ้าหมู่นั้นบ่ยากดอกนั่น ว่าตั้งแต่อยู่น้ำฟังมันจังซี่แต่ว่าอยู่ในในหันนั่นหม่องทอนั่น
อืม
โอ้ ประเดประแดกสามไหพุ่นในป้าหญ้าป้านั่น
โอ้ยบ่ว่าแล้ว
ไอ้ใบแดงมันจมอยู่ตัดหญ้าบ่เบิด
คือบ่บอกลงมาถางโลดถางก่อนสิ
ผมละทางว่าน
ว่าสิออกมาก็มันคือไหนเตรียม
เอาน้ำไหลลงหัวหม่องใดเนาะบาดที่นี่เนาะพุ่น
นั่นนั่นนั่น มันเป็นเป็นดินแตก
โอ้หัวตา น่ะตาน้ำดอก มีตาน้ำ ไปบาดที่นี่ ของฝากย่าพ่อใหญ่ปลาบ่าวปลาสาว
เออ ก็กินนั่นล่ะ
บาดที่นี่เป็นคิ้วมนุษย์เสี่ยวจริงเด้อบาดที่นี่
อืม
ข่อยบ่เงินหยังดอกเงินตะเวียงไสนี่เฮ็ดเฮือนข่อยยันบ่ได้อยู่ดอกเดี๋ยวนี้
เป็นหยัง
เอาวิชิตขึ้นไปพุ่นน่ะไปกินเหล้า <laughs> ขึ้นไปขึ้นมากูยังมันตกเฮือนตายสิอยู่บอกภาคเว้ยเราขึ้นไปตายเลยเหรอ
จังเมาเราติ
อืม
ปีนเขาขึ้นไปเขาเฮ็ดหยังก็ปีน เขาขึ้นไปหมดเด้เก่งคักเด้
ปีนขึ้นนั่นบ่มันปีนนี่เด้อป้าบ้านปีนบันไดห่ำ
มาเด้อบาดที่นี่
เพิ่นโชว์เพิ่นได้แหม
แดงมา
ตกตายเขาสิบ่อยู่
บ่เอิ้นแต่ผู้กินบ่เป็น
แก้วกัน แก้วนะ
แต่ละแก้วเตี้ยเตี้ยคนแก้ว
ก็เดี๋ยวบักนาวมากเลยเหรอ
เรามากับเบิดตั้งไฟกับตัว
นั่นเลยบ่ โทรมา
ผู้บักเอิกนั่นใส่ เอามานำอยู่
โอ้ยบักนาวเงี้ยก็บ่มีเออเอาขามใส่
แต่ว่าสิเป็นบักนาวเดี๋ยวข่อยเรียนหนาเล่นหลัง
วางได้พ่อ เป็นไหนจังได๋ เขา เป็นผู้สาวกันได้ว่ากันจังได
ขายอยู่ค่าได้ไหมจิกกันเยอะนางไปซื้อกูรำคาญกูมีผู้เวียนต่ำ
มา
กินเขาว่าพื้นผู้สาวอีแซ่บคัก ในเวลาจับปลาแล้ว ตอนเช้า อ่าไล่เก็บตามขอบลงไปเรื่อยๆน้ำส่วนบ่ ค่อยๆ เต็มซีลัง สุดยอด เรียบร้อยด้วยดี ขอบพระคุณมาก
อ้วนงัวข่อยควงมากวะ
งัวผู้ใด ต้องงัวผู้ใดแน่มันหูว่าเจ้าของอยู่นี่มันพากันแตกบึ้มบึ้มมานี่เบิด เอานี่ทุกนี่ผู้ใดที่เอาไปใส่เมียกินบ้านน่ะ เนี่ยจับให้มันเต็มถุงเนี่ย
เป็นยังขายได้อีกยังจะเอาปลากินข้าวบ่นี่
เอาละบาทที่นี่
คือว่าเรามากินน้ำแน่นี่ ถือโทรศัพท์มาบัด
ถือบ่หัวหน้า
มา เอาลูกไว้เด้อลูกแอล
มานี่ลูกละ
ไปไปใกล้ไอ้แดงหน่อย โอ้จับปลาอยู่ลูก
พี่มาเบิ่งปลาไหลมาเบิ่งปลาไหลพี่ มาเบิ่งมาเบิ่งลูกกำลังแท่งปลาไหลนี่แม่มาเบิ่ง มาทางนี้เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว นั่นละนี่ อ่าคนเก่งไม่ต้องร้อง ม่อมแม่มคักก็ปลาดุกมุดตมบัดที่นี่
รอคือเนาะคนเก่งไม่ต้องร้อง
พวกน่ะเห็นลุงแดงกับปลาไหลบ่ นี่มานั่งนี่มานี่มีไหมพี่มาใกล้ๆเออ
อ้อยเอาลูก
เหมือนมาเล่นน้ำ
อ้อยเอาเป็นมา
นี่นี่นี่นางนี่ลูก ฮะที่ไปใส่ มันคัน มามาถอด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 
เอา ปลาคอไหลเลย
หาหนึ่งโอ้
จับไปจักตัวเจอไหมเจ้า
มันจับปลาจับปลาเป็นพ่อลูกไผ่สัมปดนนี่นะพ่อคู่นี่
เออใช้กูเลย
บ่คือดอก
ปล่อยถึงอยู่ คอยดึงขึ้นมาว่ะ ต้องจับแล้วก็ต้องคอย
ขนาดนี้แหละกำลังหลายปีนี้ปลาคอขนาดนี้หลาย ปีกายก็หลายแต่ว่ามันบ่ใหญ่แหม
ปลาหลายเนาะ ดึงน้ำบ่ดึงได้เนาะ
มา
อืม
เกี่ยวขึ้นไปก่อน
คือแม่นมันหลายอยู่ปีกายมันบ่ได้ตัดหญ้ารอบฟังจังซี่
แม่น
ไม่ได้เอา
ปีกายมันเอายากคือหยังนี่
ใหญ่ได้บ่
โอ้เกี่ยวไหม
น้ำมัน
เพราะว่ามาดึงหญ้าขึ้นเมื่อวานดึงหญ้าใส่
ดึงเฉพาะฟังนี่แหล้ว ที่เหลือก็นอน
โอ้
แต่มันฮ้อนเนาะหลับ
กินดอก
<laughs> เอาเอามีดปลาคอซับเอา เอาเอาเอา บ่ได้ซ้ำ <laughs> เอามาอีกแล้วตัวนี้เอา โอ้ โอ้โห หูปลาบ่ เอ้ยเจอหูปลาพุ่น <laughs> คักรุ่นนี้
โอ้ย แม่
เออ <laughs> ไปแล้ว <laughs> ไปแล้วลงน้ำแล้ว พุ่น จัดไม่เพิ่ม โอ้ยลงแล้ว สนุกสนาน
แค่ของพญาศรีกันนะ
จะไปจอบนางนางใกล้ๆก็ตายอยืนตี
ตัวอยู่ใกล้ๆพ่อใหญ่สีนี่
นางดำดำคำคำใกล้ ดูเป็นหลายหลายเด่น
คนสมัยใหม่หูจักบ่บุปลาขี้เก่าเป็นจังได คันลงมาพ่อตาปลาดุกปลาเข็งมาสิถามหาใส่ปลาขี้เก่าเป็นตัวจังไดเพิ่นสิว่า
อะไรเมื่อยหรอกเมื่อยตัวเมื่อยกันแล้วเมื่อยแล้วเมื่อยว่า
ไปแล้ว ตามล่ามันอีก เออ นี่ขนาดเล่นๆนี่นี่ อันนี้ประมาณร้อยตัว
เออประมาณ
บ่ได้ตัว ขนาดนี้
คือว่าสิมาบ่เห็นมาติว่าสิ
เออ
อืม
มาเด้ออ้ายโพด น้องเก่าเจ้าปีกายเนี่ยเจ้าของน้องโชว์ป่าอยู่นี่คิดฮอดเจ้า <laughs> ลาบ่ขึ้นเลยเจ้าของน้อง สมใจนึกสมใจนึกแต่ว่าที่แน่ๆคือโดนปลาดุกตอดนี่
อืม
แต่ก็คุ้มค่า
กินสองตัวคุ้มแล้วนี่
อืม
เลย
โอ้
อยู่ใต้กอไผ่หลายกว่านี้
อยู่ในไตก็ไผ่อีกหลายกว่านี้อีก
หลายกว่านี้
เออ
หลาย <laughs> ใหญ่กว่านี้อีก
ร่างหมู่นี่เก็บมายาก็ยังว่าอือ
เออ
สุดยอดเลย
เออ
หรือ
ขนาดนี้นี่
รุ่นนี้
ในร่างนี้ได้นาทีได้ร้อยโตละ นาทีได้เกินร้อยโต รุ่นนี้
เอาใส่อันร่าง
สองใส่สองล่างนี่ละ
เอาเตี้ยลูกบ่มีคนเรียกปลาให้แน่เตี้ย
ฮะนี่เด็กควายเรียกอยู่ที่สองต้องปุยแล้วนี่เพิ่ง
เรียกแต่ปลาไงแต่ปลาน้อยเรียกว่าท่าน
ไปบ่ได้ดีเลย
เอาอยู่ที่ว่าไป วางล่ำ
เออ
แล้วเป็นลูกกระเดียว คือเสียบุญญาว่าซั่น
เฮ็ดปลาแดก ไปเฮ็ดบุญแม่
ตัวเดียว รุ่นนี้เห็นตัวเดียว
ตรวจผลงานก่อน อันนี้ปลาดุก ไอ้พดเจ้าของน้องขึ้นฮอด ขึ้นฮอดเจ้าปีนี้ ปีนี้ปลาดุกบ่หลาย แต่ว่า คุ้มค่าตรงที่ ถือปลาดุกปักไปตัวหนึ่งว่าหันเก็บมันให้หายแม่ หนึ่งลัง สองลัง โอ้โห สองลัง สามลัง โอ้โห นี่ของแท้เลยนี่ สามลัง เอาละพ่ออันนี้ อันนี้ไปเข็งเลยเนาะ